ชาวอยุธยามีสายพานเป็นของตัวเองแล้วนะ Sushi Express เขามาเปิดสาขาใหม่ที่อยุธยาซิตี้พาร์คแล้วนะคะ ร้านซูชิสายพานที่ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท กับวัตถุดิบเกรดซาซิมิ ซูชิชิ้นใหญ่ๆให้มาเต็มคำแบบนี้เลย วันนี้เรามีโปรดีๆมาฝากเพื่อนๆชาวอยุธยากันด้วยนะคะสำหรับโปรเปิดร้านใหม่ซูชิ Chutoro ลดเหลือจานละ สามสิบ จาก หกสิบ บาท และซูชิแซลมอนนิกิริซื้อ หนึ่ง จานแถม หนึ่ง จาน ได้ซูชิชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย โปรเฉพาะวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ ที่ร้านคือจะมีโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือใครมาคนเดียวจะนั่งหน้าสายพานก็ได้เลย ราคาก็ตามสีจานเลยนะคะ เราสามารถหยิบได้จากสายพานแบบนี้เลย ที่สำคัญคือมีขิงดองฟรีวาซาบิฟรีหยิบได้ไม่อั้นเลยนะ มีน้ำร้อนให้ชงชาฟรีแบบนี้ด้วย หรือใครจะสั่งเครื่องดื่ม refill เมนู special ก็ได้เลยนะ มีเมนูฟัวกรากับเนื้อวากิวด้วย อร่อย และถ้าทานครบ สามร้อยห้าสิบ บาท ได้ซูชิคาราเมลแซลมอนฟรีไปเลย หนึ่ง จาน นอกจากนี้ทั้งเดือนสิงหาคม ทาง Sushi Express เขามีซูชิที่ใช้ข้าวแดงอากาสุไลท์ให้เราได้กินกันแบบฟินๆด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะมีแค่ในร้านโอมากาเสะเท่านั้นนะ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีโปรอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ แค่เฉพาะสาขาอยุธยาซิตี้พาร์คเท่านั้นนะ ชาวอยุธยารีบมากันเลย Sushi Express เขาเปิดแบบ grand opening วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ที่อยุธยาซิตี้พาร์คชั้น หนึ่ง ประตู จี ห้า พุ่งตัวมาด่วนๆค่ะ